สวัสดีครับวันนี้น้องจิวอย่ามาเล่นรถลอยน้ำครับ
โอเคเอาลุยเลยอ้ายรถน้ำท่วมแล้วครับ <laughs> เอาไปเลยครับ
อย่าเยี่ยงนะ
เอาเลยครับอุ้ย รถทำไมมาเล่นอยู่ในน้ำท่วมล่ะครับนี่ ไปเลยครับ รถลอยน้ำนะครับเนี่ย
ก็มองไม่ตรงก่อน
โอ้ทุ่งนานี้
ไม่ต้องการคันเล็กอะ
ยังไม่มีข้าวนะครับ
จะมองต้องการคันใหญ่
<laughs>
อะไรไง
โอเค เอาขุดเลยครับโอ้ โอ้มาขุดในน้ำเลยเหรอ
จะมองอี
อ้าวรถจมน้ำแล้วโอ้ยเอาขึ้นมาขึ้นมา เอาขึ้นวันนี้สิ
โอ้
เรือของเรา
เอาช่วยด้วยไอ้ใหญ่
<laughs> เอาเรือไปแล้วเรือไปแล้ว
ก่อ นเอ้ย ไอ้ คอ
เอาไปเลยพาเลยไปเลยพาไปเลย นี่โน่นโน่นตรงโน้นมีน้ำ รถตกเรือครับ <laughs> เจอ เอาไปดีมาเร็วเราจะพารถข้ามฝั่งไปนะครับ อู้ไปแล้วเอาพี่ติวมาลากช่วยกันเร็ว เร็วเร็วพี่ติว
ให้ช่วยเปลี่ยนได้
เอามาเลยมาเลย อ้าวเรือไปแล้วนะครับเรือขนรถไปแล้วจะไปขึ้นฝั่งตรงโน้นนะครับ พี่ติวลากช่วยกันเลย พี่ติวลากไปจะไปขึ้นฝั่งตรงโน้นนะครับ ไปเลยครับ เอ๊ <laughs> พี่ติวมาเลยมาช่วยกันเลยมาเลยนี่จะขนขึ้นรถตรงนี้นะครับขึ้นฝั่งตรงนี้นะครับ เดิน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  โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย เรือตกน้ำช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอ้ย
ถึงฝั่งยัง อ๋อเอาเลยครับวิ่งขึ้นฝั่งเลยครับวิ่งขึ้นฝั่งเลย เอาวิ่งขึ้นฝั่งฮืนเดินเดิน
ฝนมาแล้ว ฝนมา
เจอฝั่งแล้วครับเจอฝั่งแล้วโอเค
ฝนมา
เอาขึ้นมาจอดขึ้นมาจอดก่อนขึ้นมาจอดก่อนเราเจอฝั่งแล้ว
ฝนมา ฝน ไม่ต้องการหมวกแล้ว
โอเควางไว้ตรงนั้นเลยครับ
แต่ที่เราขุดบ่อใหญ่
ขึ้นมาจอดฝั่งมาแล้วนะครับ โอ้ไหนพี่เตียว พี่เตียวจะขุดบ่อช่วยเหรอ โอเค โอ้น้ำท่วมนะครับ
จะเก็บให้
รถหนีน้ำท่วมมาอยู่บนฝั่งนะครับ อ่ะ ขุดดินเหรอ